เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH Mobile 3D กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมาในคลิปสั้นๆเทคนิคง่ายๆนะครับวิธีสอนง่ายๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องระบบม้วนหรือสมาคมนั่นเองนะครับผมที่เวล แปดสิบ เนี่ยมันจะปลดให้เรานะครับซึ่งหลายคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำให้ดูนะครับซึ่งผมเนี่ยเพิ่งเวล แปดสิบ พอดีเป๊ะๆเลยนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าระบบม้วนเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับซึ่งขอบอกไว้เลยนะครับว่าระบบม้วนเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากๆในการเพิ่ม damage และเพิ่มพลังให้กับเรานะครับผมซึ่งเราควรเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะครับซึ่งผมจะมา guideline ให้วันนี้นะครับว่าก่อนที่ระบบม้วนจะเปิดเนี่ยให้เราเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับไม่งั้นเนี่ยของอาจจะไม่พออัพก็ได้นะครับผมเพราะมันบวกเยอะมากๆจริงๆนะครับถึงมาบอกล่วงหน้านะครับผมโอเคแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมอ่าระบบม้วนคืออะไรครับผมระบบม้วนคืออันนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยคลิกตรงนี้นะครับผมปึ๊บมันจะเปิดตอนเราเลเวลแปดสิบนะครับให้เราคลิกเข้าไปตรงที่มันเขียนว่าม้วนครับผมนี่กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะมีเปิดมาให้ภาคสมาชิกหน่วยพิทักษ์หนึ่งและสองนะครับผมซึ่งคะแนนม้วนรวมตอนนี้เนี่ยผมเพิ่มมา หนึ่งหมื่น กว่าคะแนนแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเรากดมาเนี่ยปึ๊บสมมติผมกดมาที่สองนะเห็นไหม มันก็จะมีไอ้พวกนี้ขึ้นมานะครับอ่าอันนี้คือผมอัพไว้แล้วนะครับซึ่งถ้าอันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้อัพนับเนี่ยเห็นไหมอันที่ยังไม่อัพเนี่ยมันจะขึ้นเป็นรูปบวกนะครับซึ่งมันก็จะมีชื่อด้วยนะคุซาจิชิยาจิรุกับคุจิกิลูเคียนะครับผมซึ่งถ้าเรากดบวกไปเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีให้เราเลือกซื้อนะครับผมซึ่งขั้นต้นเนี่ยจะใช้เงิน สองร้อย เค นะครับหรือ สองแสน นั่นเอง แล้วก็ใช้วิญญาณหยกเนี่ยอีกหนึ่งร้อยนะครับผมเดี๋ยววิญญาณหยกเนี่ยผมจะบอกนะครับว่ามันหาได้จากไหนนะครับและเราควรที่จะเก็บสะสมไว้เยอะนะครับเพราะว่ามันใช้เยอะมากๆนะครับซึ่งผมมีอยู่ ห้าพันสองร้อย นะครับจาก หกพัน กว่านั่นเองเพราะผมเก็บไว้ตั้งแต่ตอนต้นเกมเลยนะครับผมโอเคแล้วก็ค่าระดับสูงเนี่ยจะใช้เป็นเหรียญทองนะครับ สองหมื่น แล้วก็หินไอหินหยกเนี่ยหรือวิญญาณหยกเนี่ยสองร้อยนะครับผมแล้วก็ขั้นต่อมาล้ำค่าจะใช้ เพชรอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็หินหยกเนี่ยสามร้อยแล้วก็ขั้น S S S นะครับผมใช้อยู่ที่เพชรห้าร้อยแล้วก็หินหยกอยู่ที่สี่ร้อยนะครับซึ่งใช้เยอะมากๆนะครับทั้งเพชรและหินหยกผมถึงบอกว่าทำไมเราถึงควรเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆนะครับไม่งั้นไม่พอนะครับแล้วไม่พอไม่เท่าไหร่ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองกดซื้อนะครับ นี่ครับพอเรากดซื้อนะฮะปึ๊บเราได้มาแล้วใช่ไหมครับเรากดแสดงครับผมปึ๊บ แล้วเราเนี่ยสามารถซื้อได้หมดทุกอันเลยนะครับผมแต่ผมแนะนำนะให้ซื้อถึงล้ำค่าก่อนให้หมดนะครับเพราะว่า เอส เอส เนี่ย มันใช้เพชรเยอะเกินไปครับผมให้เราไปอัพตัวให้ตันก่อนนะครับแล้วถ้าของเหลือเนี่ยแล้วเราค่อยมา ทำการซื้อทีหลังนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเงินไม่พอแน่ๆนะครับผม แล้วเวลาเราซื้อเนี่ยอ่าสมมุติผมซื้ออันนี้ด้วยนะอ่าสมมุติผมซื้อขั้นต้นแล้วผมซื้อขั้นล้ำค่าอีกนะครับผมปึ๊บเห็นไหมมันก็จะบวกอีกนะครับ มันก็จะบวกอีกแล้วเรานะครับ ให้เรากดแสดงอันที่สูงที่สุดในขั้นนั้นๆที่เราใส่นะครับ มันก็จะช่วยบวกอีกต่อหนึ่งครับ เรียกได้ว่าอันนี้เนี่ยบวกเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าก็ควรที่จะอัพ ตัวหลักให้ตันก่อนนะครับ แล้วของเหลือค่อยมาอัพในส่วนของตรงนี้แทนนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเสียของเยอะจริงๆครับเห็นไหมเราก็ได้มาแล้วนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูครับผม ว่ามันทำอะไรได้บ้างในตัวนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย สมมุติเรามีตัวละครตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดเปลี่ยนโปรไฟล์เนี่ยเห็นไหมผมกดมาตรงนี้ถ้าเรากดไปที่ขั้นต้นเนี่ยพลังมันก็จะลดนะครับ แต่ถ้าเรากดมาที่เปลี่ยนเป็นล้ำค่าเนี่ยพลังมันก็จะเพิ่มขึ้นให้เรานะเห็นไหมถ้าเราเปลี่ยนกดไปที่ เอส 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 เนี่ยมันก็จะเพิ่มให้เราอีกนะครับในแต่ละขั้นเนี่ยซึ่งทำได้ทุกๆตัวนะครับเนี่ยอย่างตัวนี้เนี่ยอย่างคุโรซิจิเนมนะครับผมอ่ะผมเปลี่ยนโปรไฟล์นะอันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะอ่ะผมกดซื้อหนึ่งทีปุ๊บเห็นไหมมันก็จะบวกอีกนะครับซึ่งเราสามารถซื้อได้ทุกอันเลยนะตั้งแต่ขั้นต้นถึง เอส เอส นะครับผมแล้วเรากดเปลี่ยนอันดับที่สูงขึ้นเห็นไหม พลังก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมซื้อแค่นี้ก่อนนะครับของผมยังไม่พอนะฮะ <laughs> แล้วเราเนี่ยสามารถเอาคุณสมบัติเนี่ยมาทับซ้อนกับตัวของเราได้นะครับเพื่อเพิ่มพลังช่วยนะครับผม เนี่ยอย่างคุณสมบัติโปรไฟล์นะครับมันก็จะบวกมาให้นะคุณสมบัติพิเศษก็จะบวกให้นะครับแล้วถ้าเรามีตัวละครนั้นๆเนี่ยแล้วเราสามารถเลื่อนขั้นได้อีกเนี่ยมันก็จะบวกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเลื่อนขั้นยาจิรุเนี่ยถึงขั้นห้าแล้วนะครับขั้นห้าเนี่ยก็จะบวก เอช พี เพิ่มอีก สามพัน นะครับผมถ้าเราถ้าผมกดเลื่อนขั้นไปถึงขั้นหกไอ้ขั้นเจ็ดเนี่ยมันก็จะเพิ่ม Attack อีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเลื่อนขั้นทำอย่างไรครับผมเลื่อนขั้นก็เหมือนเลื่อนปกติทั่วไปเลยครับผมนี่ครับกดเข้ามาที่ตัวละครนะครับผมเนี่ย ปึ๊บยาจิรุนะครับแล้วกดมาที่เลื่อนขั้นครับเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยนะผมเลื่อนขั้นไปถึงขั้นห้าแล้วนะครับถ้าผมเลื่อนขั้นขั้นเจ็ดเนี่ยมันก็จะบรรลุเพิ่มอีกนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูม้วนอันที่สองดีกว่าอันละอันแรกเนี่ยที่ควรมีเก็บไว้นะครับแล้วก็ควรเลื่อนขั้นเก็บเอาไว้เนี่ยมีมัตสึโมโตะรันงิคุนะครับควรเก็บไว้นะครับไม่ควรย่อยนะครับเพราะว่ามันช่วยเพิ่มพลังได้อีกเยอะเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมยิ่งเราเลื่อนขั้นนะแต่ว่าแนะนำนะให้เลื่อนตัวหลักกับตัวลิงก์หรือจับคู่ให้ครบก่อนนะครับผมให้ตันสุดๆแล้วของเหลือค่อยมาเลื่อนพวกนี้นะครับตัวที่สองคุโรซึจิเนมตัวที่สามมุซาชิยาจิรุนะครับแล้วก็ตัวที่สี่ คุจิกิลูเคียนะครับผมอ่าแล้วก็ภาคสมาชิกหน่วยพิทักษ์ขั้นที่สองนะครับผม ก็จะมีตัวอาบาไลเรนจินะครับผมมาดาราเมะอิคาคุแล้วก็ยามาดะฮานาทาโร่นะครับแล้วก็อายาเสงาวะยูมิจิกะนะครับผมก็จะเป็นทั้งหมดแปดตัวนะครับขั้นเริ่มนะครับที่เราควรจะทำเก็บเอาไว้นะครับเนี่ยเห็นไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยพลังผมบวกขึ้นมาอีก หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แล้วนะครับ ซึ่งมันบวกเยอะมากๆนะครับสำหรับตัวตัวนี้นะครับผมไอในส่วนของระบบม้วนนะครับเราควรหาตัวเก็บไว้เยอะๆตั้งแต่ตอนเริ่มนะครับผมอ่าแล้วก็เรามาดูในส่วนของวิธีการหาหินหยกกันบ้างดีกว่าครับวิญญาณหยกอันนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมที่ผมชี้เนี่ยวิญญาณหยกตอนนี้ที่ผมมีอยู่ สี่พันห้าร้อย นะครับผม ซึ่งเราได้จากไหนเราได้จากสมาคมครับเนี่ยสมาคมตรงนี้นะครับ แต่ว่าขั้นต่ำของสมาคมเลเวลสมาคมเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าเลเวลสามนะครับ เงื่อนไขของมันเนี่ยแล้วต้องหากิลด์นะครับ หรือสมาคมนะครับที่คน on เยอะๆนะครับ เพื่อที่อะไร เพื่อที่ในส่วนของตรงนี้ครับเนี่ยศึกเข้าไปที่ศึกสมาคมนะเห็นไหมของรางวัลมันจะได้หยกหยกวิญญาณนะครับผมกดเข้าไปครับเนี่ยเห็นไหมยิ่งกิลด์เราหรือสมาคมเราเยอะมากเท่าไหร่แล้วช่วยกันตีสมาคมเนี่ยมันก็จะยิ่งได้คะแนนนะครับ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยสมควรจะให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนะครับ หรือความคืบหน้าทางการทู่ทางการสู้เนี่ยให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเนี่ยเห็นไหมพอเรากดปึ๊บเห็นไหมได้เหรียญไอหยกวิญญาณเนี่ยหนึ่งร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นสองร้อยเป็นสามร้อยเป็นสี่ร้อยนะครับผมแล้วได้โกอีกด้วยนะครับได้เหรียญทองด้วยนะครับ ซึ่งเราจะได้จากตรงนี้ฟรีๆแล้วเนี่ยวันละห้าร้อยนะครับถ้ามันถึงนะครับตรงตามที่ผมบอกนะครับว่าทำไมถึงให้เลือกสมาคมที่คนออนกันเยอะๆช่วยกันตีเยอะๆนะเพราะว่ามันจะได้ตรงนี้เนี่ยวันละห้าร้อยแล้วนะครับผมหยกวิญญาณเนี่ย แล้วก็เข้าไปที่ท้าสู้อีกนะครับ ซึ่งท้าสู้ตรงนี้เนี่ยมันจะสุ่มมาให้นะครับ สุ่มกิลด์หรือสมาคมมาให้นะครับ เพื่อให้เราต่อสู้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะได้เจอกับสมาคมไหนนะครับ ซึ่งก็จะมียากง่ายตามไปนะครับผม แล้วในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกตีคนที่พลังน้อยๆได้นะครับ ซึ่งคนนึงเนี่ยเราสามารถตีได้สามครั้งนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูคนนึงนะครับ อ่ะ ลองแบบพลังต่ำๆแล้วกันนะฮะ เนี่ยครับมันก็จะเข้ามาต่อสู้แบบนี้นะครับผม ซึ่งถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้หยกวิญญาณเนี่ยหนึ่งร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราแพ้เนี่ยเราจะได้ห้าสิบนะครับผม ซึ่งถ้ารวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมันสู้ได้วันละสามรอบนะครับผม ก็จะได้รวมทั้งหมดประมาณ แปดร้อย หยกวิญญาณนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าเราเก็บไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็มีเกือบหมื่นได้นะครับผม หรืออาจจะมีหลักหมื่นได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมผมได้แล้วนะ แล้วก็ได้ไอเหรียญค่าบริจาคของสมาคมด้วยนะครับ เอาไว้ซื้อของนะฮะ อ่าเห็นไหมปึ๊บพอเรากดเข้าไปอีกเราเหลืออีกสองครั้งนะครับให้เราตีนะครับเนี่ย ส่วนสำหรับคนที่เราตีไปแล้วนะครับ มันก็จะมีค่า delay ให้นะครับ อยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ เราถึงจะสามารถตีได้ใหม่นะครับ ซึ่งคนนึงเนี่ยเราสามารถตีคนเดิมได้สามรอบนะครับ แต่ว่ามันจะมี delay นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องรอก็ได้ครับ เราไปตีตัวอื่นต่อก็ได้ครับเนี่ย เห็นไหม อย่างผมตีตัวนี้ต่อเลยนะครับผม ซึ่งผมไม่รอ delay นะครับ ก็ได้เหมือนกันครับ เห็นไหม มันก็จะตีได้เหมือนกันนะครับ เราไม่จำเป็นต้องรอ delay ก็ได้นะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับในส่วนของการหาหินหยกวิญญาณนะครับผม ก็หาง่ายๆครับ หาจากสมาคมซึ่งมันเชื่อมต่อกันนะครับ ซึ่งระบบม้วนเนี่ยข้อดีของมันคือช่วยเพิ่มพลังนะครับผม เพิ่มพลังเยอะอย่างมากเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งอันที่เข้ามาช่วยเสริมขุมพลังให้เราเนี่ยแกร่งขึ้นอีกมากๆนะครับ พลังเนี่ยเพิ่มอีกเท่าตัวเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเยอะมากๆแหละ ถ้าเทียบกับอันอื่นๆนะครับผม ถ้าเราแบบอัพตัวตันหมดแล้วไม่รู้จะไปอัพอะไรนะให้มาอัพระบบม้วนตรงนี้นะครับผม มันมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ